วันนี้มองเห็นแคร่ ก็นึกถึงว่าชีวิตเราทุกคนก็แคร่นี้เองโยมสุดท้ายก็ต้องมานอนอาบน้ำศพกันที่วัดแบบเนี้ย นะชีวิตก็แค่แคร่นี้เองรวยขนาดไหนมหาเศรษฐีก็มานอนตรงนี้แล้วโยมนะชีวิตเราก็แคร่นี้เอง บางคนมีบ้านเป็นสิบสิบหลังนะตั้งแต่เหนือยันใต้แต่ว่าตลอดทั้งปีเนี่ยโอกาสที่จะไปนอนที่บ้านสิบหลังจนครบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่คนที่นอนสบายอยู่ที่บ้านมหาเศรษฐีทั่วทุกหลังในประเทศไทยก็คือคนรับใช้ คนรับใช้ที่อยู่บ้านบนดอยสวยงามบนที่มีป่าไม้ร่มรื่นบ้านริมทะเลที่สวยงามร่มรื่นแต่เจ้าของบ้านคือมหาเศรษฐียังต้องอยู่ในกรุงเทพต้องทำงานหนักอยู่กับควันพิษอยู่กับรถติดวันหนึ่งหลายชั่วโมงดังนั้นเนี่ยโยมยังมีอีกหลายๆคนที่ เรามองเห็นว่าเป็นมหาเศรษฐีและเป็นมหาเศรษฐีที่เรามองว่าเขาดึงเงินเข้าตัวดึงชื่อเสียงดึงยศถาบรรดาศักดิ์เข้าตัวแต่บางคนที่ทำงานหนักเช่นเดียวกันกับเศรษฐีแบบนั้นและสุดท้ายก็มานอนที่แคร่ก็คือแคร่นี้เองตายเหมือนกันทุกคนแต่บางคนเนี่ย มีชีวิตทำงานหนักมากมายแต่เพื่อผลักประโยชน์เข้าหาคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นทำให้คนอื่นมีกินมีใช้นี่คือการทำให้ชีวิตเป็นอมตะสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเหนื่อยเท่ากันหนักเท่ากันอาตมาต้องการสื่อเพียงแค่ว่าก่อนที่เราจะมานอนที่แคร่นี้เองรวยขนาดไหนจนแค่ไหนก็แค่แคร่นี้เองตายมานอนอาบน้ำศพแบบเดียวกันหมดที่นี่แต่เขาอยู่เพื่อความเป็นอมตะเพื่อช่วยคนอื่นตอนนี้ในยุคของวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ต้องอนุโมทนาว่าหลายๆท่านกำลังพยายามช่วยเหลือกันแบ่งปันอาหารซึ่งกันและกันและเจ้าหน้าที่ก็ช่วยจัดช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาแจกและคนที่รับของแจกก็ถือว่า เรากำลังเหนื่อยยากลำบากเพราะทุกคนสุดท้ายจริงๆเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่รับแจกหรือเป็นคนที่ไปแจกของสุดท้ายก็แค่นี้เองแค่แค่นี้เองตายเหมือนกันทุกคนฉะนั้นเมื่อนึกถึงความตายบ่อยๆชีวิตเราก็จะมีการเร่งรีบในการละลายตัวเราละลายความรู้สึกว่ามีของเราละลายตัวตนด้วยการทำชีวิตของตนให้เป็นประโยชน์ต่อลมหายใจของคนอื่นให้ได้มากที่สุดและเชื่อว่าถ้าหากว่าเรายังไม่ได้นิพพานในชาตินี้เราก็กำลังละลายตัวเราทำให้ตัวเรามีตัวตนน้อยๆเห็นแก่ตัวน้อยๆนี่คือกำลังตามรอยตามรอยเท้าพระพุทธเจ้าไปแม้ไม่ได้นิพพานในชาตินี้ก็เชื่อว่าภพชาติมันจะย่นและมันจะสั้นลงสั้นลงทุกทีฉะนั้นเห็นแคร่ก็นึกถึงว่าชีวิตเราก็แค่นี้เองแค่แค่นี้เองนอนแบบนี้หลังแตะพื้นเหมือนกันก้นนั่งบนพื้นก็ใช้พื้นที่เท่านี้นอนหลับมหาเศรษฐีคนจนก็ใช้พื้นที่นอนหลับเท่ากันกินก็กินทีละช้อนก้าวก็ก้าวทีละก้าวเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเพื่อละลายความรู้สึกว่ามีตัวเราลดความมีตัวตนลงได้มากในชาตินี้ นี่คือสาระสำคัญของการมีชีวิตอยู่จริงๆก็ขอเป็นกำลังใจกับการมองเห็นแคร่วันนี้ก็ แค่นี้เองไม่มีอะไรที่เกินนี้จริงๆอนุโมทนาขอบใจญาติโยมทุกท่านที่ช่วยเหลือในช่วงของยุค วิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือกันเพื่อความสุขความเจริญของเราร่วมกันเจริญพร